มั่นใจในความเชี่ยวชาญ รู้จริงเรื่องติดตั้ง มืออาชีพด้านบริการ เริ่มต้นดี ก็สุขได้อีกนาน ซื้อผลิตภัณฑ์โคเลอร์ทุกครั้ง เลือกใช้บริการติดตั้งจากโคเลอร์ KOHLER Service Solutions.